อืม อร่อย
ได้แล้ว นึ่งไก่เจ้า เห็นชัดก่อ
ลงมือได้
ไก่นึ่ง แล้วก็มีน้ำพริกน้ำป๋า ส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือน่องเนาะ ทุกคน น่อง
ต้องมีชเวฟแก้เลี่ยน เผื่อโฆษณาจะเข้า
โอ้ยน่อง อุ้ยมันเปื่อยมาก เปื่อยจนมันไม่สามารถที่จะติดมา เปื่อย เปื่อยอ่ะ เดี๋ยวก่อน เนื้อไก่ จิ้มกับอันนี้ ลองดู อร่อย โอ้ยร้อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หิว ปีกไก่ เปื่อยมาก ดูดิ กระดูกรูดออกมาเลย
กลิ่นสมุนไพร
อร่อยมากอ่ะ
เนื้อนิ่มมาก
ล้ำขนาด อ๋อ
อะไรวะ
<laughs> หม้อขนาดไงที่แบบว่าจะให้ทำเขิน
อืม อร่อย
อร่อย
ข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย ถูกแล้วอ๋อ
เหมือนสมุนไพรมันซึมเข้าไปนะ เนื้อ เพราะเราหมักมานานมาก สุดยอด จิ้ม ไม่ต้องจิ้มก็ได้จริงๆก็อร่อย
ครับ เอา โอ้โหลืม
หิวข้าวตัวเองมัวแต่เล่นเกม อร่อย
แล้วแม่กินไหวเปล่ากินแซลมอนอะ
นี่
ไม่ไหว
ข้างในกึ๋น
ปล่อยน้องอยู่คนเดียว
น้องทำอะไรอยู่
น้องอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวต้องกินกับน้ำพริกเขาอร่อย อุ้ยตกเก้าอี้ อร่อยอ่ะ
กึ๋นนิ่ม ยังอยู่ให้กินแซลมอนย่าง ถือดี
โอ้ยเย็นเกิน
ขอส่วนนี้
ๆเป็นไง ได้กลิ่นสมุนไพร
ปีกก็อร่อยน่องก็อร่อย เมื่อกี้กินพริกไปอร่อยมากเลย โอ้ โอ้ โอ้
มันจะจิ้มก็ได้นะ มีรสชาติของเครื่องสมุนไพรแล้ว
ขมิ้น หอมขมิ้นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใครอยากได้สูตรพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ใต้ภาพเลย อ๋อไม่ใช่ ใต้คลิป ใครอยากได้สูตรพิมพ์ใต้คลิปเลย บอกไว้เลยว่าสูตรนี้เด็ด อร่อย อันนี้คือไก่บ้านนะ อ้าว อุ้ยหนัง
ถ้ากินหนังป่ะ
มันเผ็ดเกิน
หนัง
ไก่ย่างมันจะเอ้ยไก่บ้านมันจะเหนียว
กินกับผัก
แต่อร่อย
เหนียวแล้วก็อร่อย ไม่เขาจะไม่มันเยอะอ่ะ เขาจะไม่ค่อยมีมันเยอะ
ไก่เขาเลี้ยงตามบ้านไง
เป็นที่แล้วมีดอกเลย ตาดูดิมันตรงเนี่ยเมล็ดเนี่ยมันแบบมันมีดอกอะวะ
ครับของแม่ปลูกไว้
นี่ด้วย โอ้นี่มีดอก
อร่อยอะหยุดไม่ได้แล้วอะ
อร่อยจนหยุดได้ไหม
ไม่ได้
หยุดได้
อร่อยจนหยุดไม่ได้
หยุดได้ถ้ามันหมด
นี่ไงเนื้ออะ
โยโยโย
ทุกคนเนื้อ
นี่เนื้อขาวๆนิ่มๆ
อร่อยนี่อกเลย ชอบอกออกไปเลยอันนี้มา อ๋อผักแพรวผักแพรว ผักแพรวปลูกเอง
เหมือนฝนจะตกนะแต่ก็
กินคู่กับผักแพรวบอกเลย จัดว่าเด็ด ไก่บ้านเขาจะเหนียวเหนียวแบบ เหนียวเหนียวอร่อยอร่อยอ่ะ นี่เรานึ่งมานานขนาดไหนนะป๊าเป็นเกือบ
ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะ
นึ่งเตาถ่าน
อร่อย มือเลอะไปหมดละ
แต่ ไม่เลิกกินนะ
มันอร่อยอ่ะเลิกไม่ได้แล้วอ่ะ
กินดิ
เฮ้ย เนื้อยังแดงอยู่เลยป่ะเนี่ย หรือว่าแดงกระดูก อ่ะ
ปลาอิ่มแล้วเนี่ย
อุ๊ยอย่าเพิ่งอิ่มนี่น้ำเขา น้ำเป็นแบบว่าสมุนไพรอ่ะ หอมมาก
ใส่พริกไทยด้วยใช่ไหมเนี่ย กลิ่นพริกไทย
กินใหญ่เลย
เดี๋ยวเพก้าก็ไปกินโชว์ปลาแซลมอนเนาะแซลมอนย่างนะ
ใส่ทั้ง พริกไทยเม็ด
แต่ให้เป็น ไม่แซลมอนเด็ดดีกว่าแซลมอนดิบ
สีขาวแล้วก็ดำ
เด็ด ดิบ
ไก่ ครับไปดูน้องดิ
เปิดประตูให้น้องหน่อยเร็ว เดี๋ยวแล้วเหรอ
ทุกคน
เปิดไว้ให้ หัว
หายไปครึ่งตัว หิวป้าตัวน้อยเรามาแล้ว
เดิน
เดี๋ยวหนูสองคนไปตามในหิวมาดคิด กินโชว์ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวหนูมีกิน
กินโชว์แซลมอนย่าง
ปลาแซลมอนย่างเด็กๆอ่ะเด็กๆกินปลาแซลมอนย่างนะวันนี้
หิวมาดคิดรอติดตามกันด้วยนะครับ
ชิมิก ชิมิก
แซลมอนสดมาก
ป้า ป้าชิมิก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่จะมากินยำปลาแซลมอน
ได้
ป้า
ย่างเอ้ยยำปลาแซลมอน
กัดชิมไหม
โอ้
น้ำปลาร้า
ชิมเปล่า
แล้วชิมเปล่า
นี่ไฟอ่ะ ไปนี่ไงไฟ
โอ้พริกกระเด็น
ชิมเปล่า แม่จะ บ้าชิมเปล่ากัด ชิมไปไหมกัด ไม่ชิม
ชิมหรอก
ไปเนี่ย
เปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวๆหวานหวาน
จะกินคอก็เกรงใจนะ ปกติชอบกินคอ
โอ้โหหนัง
เครื่องสมุนไพรมันนี่
โอ้ยชิ้นนี้
กินหนังเลย
จะ
เขา
เหรอแม่
หนีบเอาเนื้อด้วย
ชิมไหมเขาลองชิมไหมเขาชิมไหม
แม่คะแม่กินหนังใช่ปะ
น้ำโค้ก อร่อย
ไก่จะหมดแล้วดูเด็
แป๊บเดียวหายตัว
อุ้ยตัวนึง บ้าไปแล้ว
ตัวกินไก่
บ้าไปแล้วตัวนึงอ่ะ สองคนเนี่ยนะ
โอ้ แม่ดู
โอ้บ้าไปแล้วโยนมาทางนี้อย่างเดียวเลยบ้าไปแล้ว
ไฟไม่ดีมากแม่
โอ้เผ็ดด้วย
ดู
กันอย่างนั้นกัน ดูนี่ แม่
อร่อยร้อน พริก
พี่ได้ไป ไม่ได้แพ้
เผ็ดมาก พอแล้วนะ
แม่รู้ ไหนบอกว่าแม่อร่อยนะ แกจะชิมไหม ไปอ่ะ
ชื่นใจ
ใจ
โอเค
วันนี้เราก็อร่อยมากๆเลยนะไก่นึ่งไก่บ้านนึ่งสมุนไพรก็มีสมุนไพรนานาชนิดเลยมากมาย
เดี๋ยว ป้าเดี๋ยวหนูไปเล่นดับวีวาได้ปะ
ก็บำรุงสุขภาพเราด้วย
หนูเล่นดับวีวาได้ปะ
แล้วก็ไก่ก็มีความเปื่อยไม่เหนียว
โอเคปะ
มากเพราะ
บ้านหนูอยากชิมอีกอะ
แต่ว่าอารมณ์ไก่บ้านก็จะต้องเหนียวอยู่แล้วเนาะแต่ไม่มีมันเยอะ
ป้าอยาก ชิมอีก
ก็อร่อยมากๆเลย
นิดเดียว
ก็ถ้าใครอยากให้เรามาทำเมนูอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้คอมเมนต์ได้นะคะวันนี้ก็จากกันไปก่อนอย่าลืมให้กำลังใจ อย่าลืมให้กำลังใจเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด
วาด้วยนะ
Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยมีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เนาะ
น้องไก่
วันนี้ก็
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ด้วยคำว่า
บ๊ายบาย
ว้าว
หิวมาก หิว มาก
ชอบลูก ว้า ยำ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 
เอ้าไหนบอกว่าอิ่มแล้วไงเนี่ย